เราต้องไปสั่งก่อนบ่หรือว่าเพิ่นสิมารับออเดอร์
ไปสั่งแล้วค่อย เพิ่งไปสั่งมา ข้าวเปียกสาม เปียกสาม
แล้วแต่เขาเปียกเส้นอย่างเดียวกี่ถ้วยดีจ๊ะสามสามนะคะจ้ะแป๊บเดียวค่ะ
ข้าวเปียกใส่ไข่ค่ะ
แล้วนายทุนชื่ออะไรที่มาเอาขอนแก่น
นายทุนน่ะหนูน่ะไอ้มีแต่เอิ่นแต่ว่าปักกับหมวยแค่นั้นล่ะ
เขาเป็นคนที่ไหน
เขาเป็นคนไอ้ อยู่แถวบ้านแต่เขาน่ะไม่ได้อยู่บ้าน
บ้านไหนบ้านคำป่าหลายนี่
แม่
เป็นคนบ้านเลยบ่บ้านคำป่าหลายเลยบ่
แต่เขาหังบ่ค่อยอยู่บ้านไงเขาไอ้
เป็นคนโดยกำเนิดบ้านคำป่าหลายโดยกำเนิดเลยเหรอ
บอค่ะคล้ายๆว่าไอ้เขาลงไปอยู่ทางต่างจังหวัดทางไอ้ พัทยาชลบุรีนำ
จดปิด
อาแป้ง
อืม
เป็นแป้งเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นร้านข้าวเปียก
ตรงข้ามเป็นร้านปัก
อันนี้ปักเนาะ
เฟซบุ๊กด้วย
อา
ปาฮีโร่
ค่ะ
ปักฮีโร่
เป็นฮีโร่นี่เนาะ
ที่ว่ามาเอาตังค์เนี่ยเนาะ
ตอนนี้แป้งตอนอยู่ ในร้าน
ร้าน
ที่เอามาวันนั้น
อ๋อ
อืม ไปจอดตรงหลังร้านข้าวเปียกเลยนะ ข้างเทศบาล
แล้วเราไปที่บ้านแถวบ้านเขาเพราะเขาให้ location บ้านเขามาแต่จริงๆ location นั้นไม่ใช่บ้านแต่เป็นบริเวณใกล้เคียงเราก็เลยไปถามคนแถวนั้นว่าแบบเขาเป็นคนยังไงหรือว่าเขาทำธุรกิจอะไรแล้วเขารู้จักกันกับคนชื่อปั๊กกับหมวยไหมที่เขาอ้างว่าไม่รู้จักกันนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าเขาสนิทกันเขารู้จักกันเราก็รู้แหละว่าโอเคเขาเป็นแก๊งเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าแป้งแต่ก่อนอู้ฟู่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วเราก็รู้ว่าคนที่ชื่อปั๊กกับหมวยเนี่ยคือเขาเกิดที่มุกดาหารแต่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่ชลบุรีก็คือแทบจะเป็นคนชลบุรีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะนานๆทีกลับมาแล้วเราก็สืบจนเราทราบว่าแก๊งเนี้ยเป็นแก๊งมิจฉาชีพตบทรัพย์เนี่ยค่ะอยู่ที่ชลบุรีแล้วเราก็ได้ข่าวมามันมีข่าวมาน่าจะเมื่อวานนะคะหรือว่าเมื่อวานค่ะว่า แก๊งเนี้ยทำในรูปแบบเดียวกันกับที่เราเจอแล้วเขาก็จับตัวคุณแป้งเนี่ยที่สภ.ชลบุรี ค่ะ